โอ้ สัมภาษณ์นะครับ ไปเฮ็ดจั่งใดมาครับนี่ มันคือจั่งหลายคักหลายแน่แท้ ไปเฮ็ดจั่งใดมาครับนี่
ใส่ตุ้มกุ้งครับ
ใส่ตุ้มกุ้ง ป๊าดโธ่ เบิ่งดูล่ะ
ก็เลยไปเห็น
โธ่ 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 โธ่
เลยไปเห็น
ไปใส่ตุ้มเอาบ่ติ โอ้ ใส่เหยื่อหยังครับนี่
ใส่เหยื่อบักพร้าวเผาครับ
บักพร้าว บักพร้าวเผา
เอาไปเผา
บักพร้าวหยัง บักพร้าวน้ำหอม บักพร้าว
บ่ครับ บักพร้าวนี่มันบักพร้าวอันนี่เฮานี่ล่ะ ไปผ่าโปออก
ผ่าโปออกปุ๊บ
แล้วก็เอาไปเผาไฟให้มัน
เผา
ใหม่ๆ หอมๆ
เฮาแกะเอานวลมันบ่ไป
บ่ได้แกะเลยครับ เอาทั้งโปเลย โปใหม่ๆ
โอ้ เลย ทั้งโป เอามันสิจมน้ำบ่ครับ
เอาไปใส่ในรอบครับ
โอ้ ใส่ในรอบ ใส่ในรอบ ใส่ในรอบไว้มันก็หอมเนาะ
มันสิหอมนะครับ บักพร้าวเผามันหอม กุ้งมันมัก
โอ้ สุดๆๆ อ่อนซ้อนเนาะ บ่ทันได้ตายอยู่ เอามา ใส่เงี่ยงมา เออ เบิ่งดู ตัวกุ้งพุ้นน่ะ ปาดโธ่ บ่ได้น้อย เหี้ยครับ โอ้ ใหญ่ปะโลไปเลย มึงดู มันแม่นกุ้งอีหลีบ่ล่ะนี่ ฮะ มันใหญ่แท้ เออ มันตัวละโลบ่ล่ะนี่ ฮะ 2 ตัวโล 3 ตัวโล 3 ตัวโลกว่า ใหญ่โพด เออ อยากเห็นวิธีการดักเด้เนาะ
ครับ
โอกาสหน้าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเบิ่งวิธีการดักแหน่เด้อ ว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่ หามีผู้เพิ่นอันอยากรู้จักนำ
ครับ
นี่เบิ่ง บ่ทันได้ตายอยู่ ดิ้นแนวๆ แนวๆ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องครับเพีย เบิ่งดูพุ้นน่ะ เหลืองโอยๆ เต็มท้องอยู่พี้ บ่ได้ตายเด้ นี่นะ บ่ได้ตายเด้ โอ้
เอาเป็นตัวเป็นตา
เคยสอบถามเพิ่นอยู่เนาะว่า กุ้งซุมหมู่นี้นี่ มันสิไข่บ่ มันสิเบาะบ่ มันไข่ ทางไข่นี่ แต่ว่ามันสิบ่เป็นโต ผู้เพิ่นว่า มันไข่อยู่ครับนี่ ในท้อง แต่ว่ามันหากบ่เบาะ มันแม่นบ่ซั่นเด้ นี่ครับ บ่ทันตายอยู่เด้
สิบ่เบาะอยู่บ่ฮะ มีตัวน้อยหลาย
แม่นบ่ เออ ก็เห็นตัวน้อยหลายอยู่เด้เนาะ
มือดุนเนี่ย
เออ